ที่เราทำมาทำงานหนักมาตลอดถ้าไม่ทำวันนี้เราจะเสียเปล่าเราจะร้องไห้เหมือนครั้งที่ยี่สิบสาม เราจะเสียใจ เมื่อเมื่อมันโอกาสมากลับมาแล้วนะเราพิสูจน์ให้เขาเห็นว่าคนทั้งประเทศว่านี่คืออบจชัยนาท นะบอกเลยว่าไม่ได้หมูแน่นอนอ่าไม่มีใครทางเดินทางผ่านกูได้ง่ายๆแน่นอน นะมึงจำไว้สายเอเชียต้องเป็นพื้นที่ของเรา จำไว้นะทุกคนศรัทธาทำวันนี้ให้แฟนบอลให้ happy ให้เขา happy กลับบ้านเราตั้งแต่ออกจากสนามศุภจนถึงชัยนาทเราทั่วประเทศรู้ว่าพวกเราเป็นยังไงนะพิสูจน์วันนี้ไม่ต้องไปภาพไม่ต้องไปวิจารณ์ให้ใครเห็นเลยว่ามึงทำอะไรมึงทำวันนี้ให้เห็นคือห้าสิบนาทีสุดท้ายเท่านั้นแล้วสุดท้าย ทีมสุดท้ายต้องเป็นของเราไป หนึ่งสองสาม